ครับสวัสดีครับนี่เจอช่างแมวครับวันนี้นำสนามตรวจเช็คซ่อม สัญญาณดาวเทียมนะ receiver นะครับ ไม่มีอาการไม่มีสัญญาณนะครับของ INFOSAT นะครับเป็น HD นะครับ ใช้กับระบบจาน KU band นะครับโอเคตัวนี้ก็กดเมนูเข้าไปแล้วนะครับ ตั้งไปที่ไทยคม 6 6 and 8นี่นะครับ KU band นะครับ 78.5 องศาเนี่ยนะ ปรากฏว่าตัวความแรงสัญญาณไม่มีนะครับคุณภาพสัญญาณไม่มี กล่องเปิดไปแล้วนะครับเป็น INFOSAT โอเค ใช่ไหมก็ใช้มิเตอร์มัลติมิเตอร์มาไล่วัดดูนะครับ คืออาการนี้ก็คือ อาการสายขาดนะหรือว่าหัวเสียนะครับแต่ต้องไปเช็คไฟตรงหัวก่อนนะครับตรงหัว LNB ก่อนระบบ KU band ว่ามีไฟ 14 โวลต์หรือไฟ 18 โวลต์ DC ไหมนะครับ นี่ครับหัวเป็น KU band นี่มีปลอกน้ำหมุนออกมาแล้วนะครับ จานก็เป็น PI นี่นะ KU band นี่นะ ก็หมุน F-tie ออกมานะครับ แล้วก็วัดด้วยมัลติมิเตอร์ดู ตั้ง DC 50 โวลต์นะครับ ถ้าไม่มีก็เช็คสายหรือเดินสายใหม่ดูนะครับ จิ้มวัดนี่นะ นี่นะ โอเคลองวัดแล้วนะครับไม่ขึ้นนะครับ โอเค คงจะเปลี่ยนสายใหม่ดูนะครับ จะไปเช็คไฟตรงหัวขั้วกันก็มาหมุนเช็ค ตรงนี้ทีนะครับ F-tie ตรงนี้อีกทีกัน โอเคแล้วก็ตั้ง DC 50 โวลต์ DC นะครับพอดี ปลายมิเตอร์ยังไม่ได้เหลาไอตัวลูกหมูนะครับ ใช้เข็มจิ้มก่อน นี่นะครับ โอเคครับตอนนี้ได้ประมาณ12 โวลต์นะเท่าที่วัดได้ โอเคไฟมีนะครับ เดี๋ยวไงเดี๋ยวขอ เดินสายใหม่ก่อนนะครับ พอดีพี่เขามีสายอยู่นะครับ ก็ร้อยสายเส้นใหม่เส้นนี้เดี๋ยวทำหัว F-tie ดูอีกที จับนั่นนะ เป็นบอชัดก็ตรงกลางอยู่ไกลนี่ละเนี่ยไกล หมุน F ไทตัวเดิมออกนะครับเทปออก ตัวนี้ก็เดี๋ยวปอก F ไทใส่ตัวใหม่ ตัวนี้ไม่ต้องพันมาเทปก็ได้นะปอกประมาณ1 เซนติเมตรนะครับ ใช้มีดหรือคัตเตอร์ก็ได้ กรีดนะฮะสายดำออก จะมี ชิวกับ ตัวเงินอยู่นะ ตัวนี้ก็ฉีกเอานะครับถ้ามันไม่แน่น ก็ ประมาณนี้ ตัวนี้ก็ขูดหน่อยก็ได้ฮะ1 เซนติเมตร โดยประมาณ นี่นะ แล้วก็หมุนเข้าไป จริงๆเขาแน่นอยู่แล้วนะครับไม่ต้องเทปก็ได้นะจริงๆก็ล็อกแน่นแล้วนะฮะ ตัวนี้ทำฝั่งนี้ละเดี๋ยวไปทำฝั่งนู้นแล้วค่อยวัดไฟดูอีกทีหนึ่ง หรือไม่งั้นก็วัดโอห์มก็ได้นะครับทำ F-tie แล้วใส่ฝั่งนู้นแล้วก็วัดโอห์มฝั่งนี้ดูเอา ตัวนี้ก็ ปอกใส่ F-tie นะฮะก็หมุน F-tie เข้าไปนะครับ แล้วค่อยวัดโอห์มตรงฝั่งนู้นเอานะครับ โอเคให้แน่นแล้วก็ ใส่ปลอกกันน้ำนะครับตัวนี้ ขาดไม่ได้คือปลอกนี่นะครับ ดันให้สุดนะครับ โอเค ให้ลงล็อกนะครับไม่งั้นน้ำจะเข้าตรง F-tie นะครับโอเคตรงนี้แตกไม่เป็นไรนะตรงนี้ โดนแดดมากก็จะกรอบแตกเป็นธรรมดา ทายตรงมือ โอเคต่อไปก็จะมาวัดตรง ตั้งเป็นโหมดโอห์มนะครับตั้ง คูณ1หรือคูณ10ก็ได้นะครับจะมาคูณ1แล้วกัน ตั้งวัดนี่นะ จะมีขึ้นนะครับฝั่งนี้ สีดำเป็นบวกสีแดงเป็นลบนะครับนี่ขึ้นนะมีโอห์มเนาะ20 โอห์มนะฮะสลับด้าน สลับด้านโอห์มจะสูงนะครับโอเคมีโอห์มนะครับตรงนี้ โอเค เดี๋ยวใส่สายเข้าไปครับ ดูซิจะมีสัญญาณขึ้นไหมนะครับ ปาบ เห็นไหมฮะ แถบตัวเปอร์เซ็นต์จะขึ้นนะครับ 60% แล้ว ตอนนี้ พี่เขามีย้ายจานนะครับ ตอนนี้พี่เขามี ย้ายจานดาวเทียมด้วยครับคราวนี้ต้องปรับสัญญาณจานด้วย เดี๋ยวใช้ประแจเบอร์ 10นะครับ คลายตรงคอด้านหลังหน่อย อ๋ออันนี้ใส่ยังไม่ลงล็อกเนี่ย นี่ใส่ยังไม่ลงล็อกด้วยเนี่ย อันนี้ต้องคลายเบอร์ 10แล้วก็ใส่ให้ลงล็อกก่อนนะครับอันนี้ มันจะปรับไม่ได้นะครับ ตัวนี้ปรับยังไม่ลงล็อกนะครับแต่เมื่อกี้มองดูสัญญาณมาแล้วนะครับ ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวค่อยปรับดูอีกทีหนึ่ง นี่นะครับมาแล้วข้างล่างมา80 85นะความถี่ที่ใช้ก็นี่1168นะครับแนวฮอ simulate 30,000นะครับ เดี๋ยวขอปรับตำแหน่งแป๊บนึงนะครับ ตัวนี้ก็ล็อก แล้วประแจเบอร์ 10ให้แน่นเลยนะครับ โอ้ย กล่องก็สิหงายหลังเลยป่ะเนี่ย นี่นะครับ ตัวนี้ ถ้ามีตัววัดก็ใช้โทรศัพท์วัดก็ได้นะตั้ง30นะครับ ตัวนี้จะมีขีดอยู่นะ โอเคตัวนี้จะเบียดกับสังกะสีพอดีนะครับ เป๊ะเลย ก็ระวังด้วย เวลาติดตั้ง ห่างหลังคาหน่อยก็ได้นะครับ ตัวนี้จำกัดนะ โอเคปิดแฟลชนะแฟลชมันย้อนนะครับ โอเคใช้ได้แล้วครับ ตัวนี้ กดเมนูนะกดอันนี้ออกก่อน เดี๋ยว ยิงไปที่กล่องนะครับ มัน
โครงการบัณฑิตคืนถิ่น
จะมีสัญญาณแล้วนะครับ โอเคมาลดเสียงไว้ก่อนนะครับกดเมนูนะเข้า กดเมนู แล้วก็เลือกไปที่การติดตั้งนะครับตัวนี้ ติดตั้งกดโอเคนะครับ กดโอเคแล้วก็เลือกดาวเทียมตัวนี้เป็น KU band ก็เลือกเป็น KU band นะครับ ก็เจอ แล้วก็เลือกความถี่ถ้าเลื่อนกดเลื่อนก็ กดเลื่อนข้างนะครับมาที่ ตั้งค่าตัวนี้เป็น Universal ด้วยนะครับ ตัวนี้จะตั้งเป็น Universal แล้วก็ความถี่นี้นะครับ ตามที่ช่างแมวตั้งนะครับ เจอง่ายก็สรุปได้ที่ 85% นะครับ โอเคใช้ได้แล้วอันนี้ก็กด exit ออกนะครับ โอเคก็จะใช้ได้ปกตินะครับ โอเคครับยังไงก็หวังว่าจะมีประโยชน์ให้ช่วยกดตามกด Subscribe กดไลค์แชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่างแมวในการทำคลิปวิดีโอใหม่ๆต่อไปครับสวัสดีครับ สู้ๆครับมืดนิดนึงนะครับ